วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยครับตอนนี้ท่านกำลังรับชมการ POP Gamer TV S Sport 7ก็สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกมของเราเหมือนเดิมครับเกม Call of Duty 2 ผมกับ part ที่ 7 กันแล้วผมมาเดินทางมาถึง EP ที่ 7 กันแล้วมันก็นี่คือเพื่อนเรากำลังขับรถให้เราผมก็เราก็นั่งครับเดี๋ยวจะมีเพื่อนไอเกย์ไอพวกเกย์บังไขตุนมาตักเราแล้วก็โดนเพื่อนเราก็ตายอ่ะเนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนม มาครับ นี่ชนแล้วเปี้ยงเรียบร้อยครับเพื่อนเรา headshot ไปแล้วผม เข้ากระบาลเต็มๆนมมา มึงใครยิงเพื่อนกูเมื่อกี้ฮะตัดมามึงด้วยเวนี่มึง ควยอะไรครับควยอะไรครับมึง เนี่ยมึงเฮ้ยเฮียรถระเบิด เฮียระเบิดโอ้ยชิบหายแล้วกู เดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนปืนนี้กากผมต้องปืนนี้ผมฮะ มึงตายแน่ครับบอกเลยครับมึงไอเวนอีดอกเนี่ยมึง โอเคประตูเปิดแล้วเยี่ยมไป let's go ประตูเปิดแล้วผม มา ครับตอนนี้ประตูก็เปิดแล้วผมมา อย่ายิงแม่งเลย ครับไหนมาใครจะเฮ้ยเครื่องบินอีเวน อ้าว ตายแล้วโดนเครื่องบินยิงตายเนี่ยผม เพิ่งรู้ว่าไม่มีเครื่องบินเลยครับมา เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปฝั่งนี้แทนครับ มาเอาระเบิดไปกินฟิวไปเลยเฮียอ้าวตายเลย หรือเราต้องปาระเบิดควันหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูหน่อมระเบิดควันกดเลขไหนด่วน อ๋อเลข4ผมเมื่อกี้ลองดูครับผมมันจะมองไม่เห็นเราผม ถ้าเกิดบางทีเราบูอาจจะแบบตายได้ผมลองดูครับผมพอเราปาระเบิดควันปุ๊บมันก็จะไม่เห็นผม เนี่ยมันไม่เห็นเราแล้วแต่เราเห็นมันครับ หายละ เนี่ยมึง ครับหายละ ไอเวน หายแล้วเบิดควันจะหมดแล้วไอเวนหลบ นี่นะมึง กูยิงมั่วแล้วกูไม่รู้หรอก ครับแล้วปืนเดิมครับกูชอบปืนนี้สุดละปืนทอมสันนะผมมาเฮียมึง เอาเฮียชิบหายละ เอาแม่งยิงเพื่อนตัวเองอีกชิบหาย ครับเก็บระเบิด นี่แม่งควันมองไม่เห็นเนี่ยไอ้เหี้ยอุ้ยเหี้ยที่กูเห็น โอเคครับเรามองไม่เห็นเลยผม เนี่ยมึงตายคู่ซะมึง เนี่ยมึงนี่แน่ เจอศัตรูครับโอ้เยี่ยมไปเลย เนี่ยครับอยู่เป็นคู่เลยมึงตายแพ็คคู่แน่ครับ นี่แน่ ภารกิจอันแสนสนุกเนี่ยมึง หายหลบก่อน ครับรีโหลด ครับ ชิบหายแล้วกูชิบหายไอ้เหี้ยเอา ตายอีกแล้ว โดนปืนตบตายอ่ะ ไอ้นี่ยิงไอ้นี่ยิงไอ้นี่ก่อนครับ เสร็จครับเราก็ไปฝั่งนั้นแล้วปาระเบิดครับแม่งทำอะไรกูไม่ได้ผมบอกเลยครับมา ปาระเบิด นี่แหละมึง ครับมันตายแล้ว มาไปอีกฝั่งนึงครับ นี่ไงยิงแม่งเลย ครับตรงนี้จะมีเครื่องบินมายิงเราต้องระวังผม เนี่ยได้แหละยิงไปเลย ครับเครื่องบินไปแล้วผม เฮียชิบหายแล้ว อ้าวตายอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวเราใช้สูตรเดิมครับใช้สูตรโดยการปาระเบิดควันไปก่อนออกมาแค่นี้แม่งก็ทำอะไรพวกกูไม่ได้แล้วออกมาครับอ้าวระเบิดควันหมดอีกชิบหาย ครับตอนนี้ระเบิดควันทำงานแล้ว แม่งกากมองไม่เห็นกูผม เฮ้ยเหนื่อยใจจริงครับกูสาดปาระเบิดควันแล้วเนี่ยไอเวนเอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับปาระเบิดควันเนี่ยแล้วกูปาผิดอีกใช่ไหม เชี่ยชิบหายหลบแล้วไอเวน ครับหลบฝั่งนี้ก่อนนะผมเดี๋ยวแม่งมา เชี่ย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  มายิงแม่งเลยปิ้ว ครับเรามาถึงจุดหมายแล้วครับ ตรงนี้มันจะให้เราเอาปืนใหญ่เนี่ยสู้เครื่องบินนะเราต้องกระจับพวกนี้ก่อนนะฮะ ครับปาระเบิด มึงทำอะไรครับมึงทำอะไรกันครับปาระเบิดสิครับเอาไปกิน เรียบร้อยแล้วตายหมดแล้วผม ครับปืนใหญ่ที่เราต้องใช้ในการยิงหนุ่มอะ เดี๋ยวมันจะมีเครื่องบินมาฝั่งนี้ครับเราก็สามารถยิงได้เลยครับ ครับมา ไม่น่าเลยเครื่องบินมากูกำจัดไม่หมดนี่เองผมมารอเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินมาแล้วผมยิง เฮียเฮียเฮียระเบิดระเบิดระเบิด เอาครับ ครับยิงเครื่องบินเอายิงไม่โดนนมเอาใหม่ ครับยิงโดนแล้ว โคตรเจ๋งครับปืนไม่มีมันหมดครับยิงได้เรื่อยๆผมแจ๋วแจ๋วผมบอกเลยแจ๋วครับ เนี่ยมึง เหลืออีกลำเดียว เรียบร้อยแล้ว ครับ
Well done, lads.
ผ่านด่านครับ mission complete อีกแล้วออกมา เดี๋ยวเราเล่นต่อเลยครับเวลามันผ่านไม่กี่ทีครับ เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ย ปืนนี้ผมเนี่ย เฮียปืนโคตรเท่ครับมา next mission ครับ ครับ มาต่อครับเมื่อกี้คือมันข้ามด่านไม่ใช่นะครับกูเลยกดผิดโอเคเอาใหม่ครับตรงเนี้ย ครับต่อมาด่านนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยแหละครับออฟรอเนี่ยฟางเฮามั้งด่านที่อะไรรู้ผมมา โอเคเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมโอเคมา
June 11th,
ครับตอนนี้ก็เล่นเป็นฝ่ายอังกฤษเหมือนเดิมครับไอ้ส่วนไอ้เมื่อกี้ที่เราเล่นเป็นฝ่าย USA หรืออเมริกาก็ต้องรอไปก่อนนะเพราะมันยังไม่ถึงเวลาออกมา เราจะเล่นทีละฝ่าย
McGregor will take second squad down this road and hit the Jerry
ผม วันที่ 11 ปี
flank.
1944ผมเป็นปีที่
Rest of us will do our part by covering orchard and keeping the Jerrys busy.
เกือบสิ้นสุด สงครามโลกของเนี่ย
Let's go!
ครับกัปตันไพแม่งยังหนุ่มอยู่เลยผมเนี่ย ครับตรงนี้มันจะให้เราเป็นฝ่ายอังกฤษที่จะต้องรบกับพวกเยอรมันหนุ่มผม เนี่ยพวกนี้เป็นพวกเยอรมันหนุ่ม แต่ดูทหารเยอรมันมึงดิเฮ้ยมีทหารอ้วนเหรอน่ารักว่ะทุกคนมีทหารอ้วนเหรอทหารเยอรมันอ้วน ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกพรรคนาซีผมพวกนี้ผม เฮ้ยนี่ปืนอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเหมือน AK47 เลยทุกคนไม่รู้ปืนอะไรโอ้โหเฟี้ยวมากครับ ครับ มามีปืนของเทพแล้วมึง นี่นะมึง reload อ้าวตายอีก โอ้โหแล้วเริ่มใหม่ด้วย
Let's go.
แม่งตายแล้วตายอีกผมทำไมยากงี้วะ เนี่ย หมานี่มึงเอาเห็นปุ๊บอีก เนี่ยทหารอ้วนนม ปืนแม่งให้น้อยมากครับปืนนี้กูปืนนี้ด้วยครับแต่ไหนเมื่อกี้ เนี่ย ปืนกู้ใจอ่ะปืนอะไรไม่รู้ผม เอาระเบิดไปกินเอาไปเลยกูให้ นี่นะมึงตายแน่มึงอยู่เป็นกลุ่มอย่างนี้ เนี่ยมึง ครับเก็บกระสุนมาเพิ่มครับ นี่แหละมึงยิงกูอีก ไปทางนี้โล่งเข้าไปได้ครับผมมาจัดไปครับมึง หนึ่ง reload reload รีเหมือน Left 4 Dead ผม หนึ่ง กระโดด ไอ้เหี้ยศูนย์หมด นี่นะมึง ไปไหนอ้วน นี่มึงยิงแม่งเลยปิ้ว นี่มึงเอาที่กระสุนหมด เวนกระสุนหมดเก็บตัวนี้ผม นี่มึงยิงแม่งเลยไอ้เหี้ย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 ฮะใช่ไหม เหี้ยหลบหลบหลบไอ้ดอนดิเบน เหี้ยใครยิงวะเอา ใหม่ครับแม่งมีคนยิงกูมึงตายแน่มึงเอาคืนครับเอาคืนพวกแม่งครับผม บางอันมายิงขึ้นหรือนี่นะมึงหลบหลบหลบตรงนี้ไว้ทุกคนโอเคครับมา เชี่ยชิบหายหลบหลบ รีบหลบแล้วไอ้พวกเวน ครับเรียบร้อยละมาบูต่อครับ เนี่ยไปไหนเวนเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย ชิบหายละ ครับหายแล้ว รีโหลด โอเคเคลียร์ครับ เรียบร้อยครับเคลียร์ครับนี่ด้วย โอเคหมดยัง น่าจะหมดละครับหมดแล้วผม โอเคลงชั้นล่าง ครับทีประตูเลยกระตำไทรเอา โอเคเพิ่งนี้แม่งยอมแพ้แล้ว
We have wounded here! Hold your fire, lads.
I say we slot a sodding lot of them.
Hold your fire, that's an order!
Whatever you say, sir.
McGregor, get over here. You remember that German lorry we passed over to the east?
ผมว่านะคนเกมเนี่ยมันแตะตั้งแต่ปี 2005 อ่ะ
And bring it here.
แล้วทุกคนดูรายละเอียดตรงใบหน้าของตัวละครผมว่ามันสมจริงยุคนั้นมากเลย
All these
มันเหมือนจริงเลยเนี่ย
Davis, check your gear!
เกมแม่งนานแล้วแต่แม่งเน้นความสมจริงของมัน
Over just because we won this little fight.
ครับ ครับมันก็จะมอบหมายให้เนี่ยไอ้แม็กเอาไอ้คาเรลเนี่ยผมให้ไปกับเราเพื่อไปเอารถมารับพึ่งนี้ผู้บาดเจ็บหน่อยเนี่ยจัดไป ครับ เดินตามไปครับ
Davis! The lorry's over this way!
ครับมันก็จะไปเอารถที่ว่ามันจอดอยู่ตั้งแต่ตอนแรกตรงนู้นผมเนี่ย เนี่ยมึง กระสุนหมดอีกเวน ครับนำทางไปเลยพวก แมคคาเรล โอ้แม่งเดินไกลอยู่เนี่ย เดี๋ยวเร็วทางเงียบนี่ไงมาถูกที่จริงๆเลยผมนี่รถมาตรงนี้มันจะมีรถจอดอยู่คันหนึ่งผม เนี่ยรถเนี่ยรถยนต์หนุ่มรถเก่าๆผมเนี่ย อันนี้มาตรวจเช็คกันว่ามีน้ำมันหรือเปล่าอะไรผม โอเคขึ้นรถหนุ่ม
Looks to be in good shape.
โอเคขึ้นรถ
Were even nice enough.
นี่กูมี RPG เล่นนะมึงไม่ใช่ RPG เดี๋ยวบาซูก้ามา นี่ครับกูมีปืนบาซูก้าแล้วนะมึง ปิ้วไปหนึ่งดอก เอาไม่ตายยิงพลาดอ่ะหรือว่า
I've almost got a bugger.
ครับตาติดแล้ว
Hold on, Davis. This might get a little bumpy. Adler, brauche Deckung beim Nachladen! Schulz, geh in Deckung! Damn this lorry! It's all messed up! Move, damn you!
มึงตายแน่มึง ปิ้วเรียบร้อยตายหมูผม ครับมันก็จะทำการเอารถไปรับผู้บาดเจ็บผม ตรงนี้จะมีพวกไออาบังเกขายตูดมาไอพวกอาเบะผมไออาเบะขายตูดผมครับเนี่ย รถถังหนึ่งคันครับซึ่งแม่งยิงกูไม่โดนผมแต่กูยิงมันโดนครับ เรียบร้อยเละ ครับแล้วก็เลี้ยวทางนี้ครับนี่คือเราไม่ต้องขับนะเพราะเพื่อนเราขับไปเองผม นี่มึง แล้วเอาไม่ระเบิดอีกโอ้โหแม่งถึกไปแล้ว มาเรียบร้อยครับระเบิดไปแล้วผม
We made it! We made
เรียบร้อยครับเนี่ยครับมารับเพื่อนเราแล้วผม
That was one big bloody tank back there. Good work, Davis. I owe you one. Hell, I owe you two.
ครับ รถแม่งวิ่งช้ามาก เฮ้ยเนี่ยผู้บาดเจ็บของเราครับ ไหนกูไปดูไอ้สองตัวหารนั่นเนี่ยแม่งยังอยู่หรือเปล่าวะลองดูผมลองไปดูก่อนนะ
Let's load him up!
ไม่ใช่ว่าแม่งโดนยิงตายไหนดู อ๋อครับ
Well done, Sergeant.
มันน่าจะโดนจับไปแล้วผมไหมครับ
You know, Davis, I
หรือว่าไอ้หารนี่หรือเปล่าน่าจะไม่ใช่ครับผม
The bloody war's over for these poor bastards.
ครับ mission complete ครับ มาเดี๋ยวเราเต็มตัวปิดคลิปกันหน่อม โอเคครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับผมผมก็เชิญได้ล่ะก็เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าครับเกม Call of Duty 2ผมกับ part ต่อไปครับโอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ